สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับผม
สวัสดีท่านคณะกรรมการ
ครับ
เดี๋ยวท่านคณะกรรมการเป็นไรฮะเป็นไรฮะ
เออ
อ๋อไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งง่วงครับอย่าเพิ่งง่วง
เห็นนึกว่าปัดนึกว่าอะไร
ก็อย่าเพิ่งเล่นสิก็อย่าเพิ่งเล่นสิแหม
ตกอกตกใจหมดออกเล่นได้เลยใช่ไหมฮะ
เอาเล่นเลย
อ๋อเล่นไปเลย
ครับ
เดี๋ยวถ้าไม่เกรงใจนี่จะพาขึ้นมาเล่นด้วยนะ
โอ้ย
ออกกรรมการเล่นไม่ได้ลืม
บอกกับ
อ๋อ ครับผม
มาพบกับพวกเรากับทีมงานตลกสแกะยิ้ม
เขา ลืม
ใช่ครับใช่
ครับที่จะมอบความสุขและเสียงหัวเราะกันอีกเช่นเคย
ครับ
ครับผม
ยืนกันข้างหน้าเดี๋ยวจะไปยืนข้างหลัง
ไอ้ยืนข้างหน้าหน่อย
ได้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 
มาพบกันที่มอธรรมศาสตร์ครับ
ใกล้ ครับผม
รังสิตนะครับ
ครับ
คุณครับในสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
ตลกนี่จะมาจากบางคณะอาจจะมาจากวงดนตรีลูกทุ่งอ๋อครับครับถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ บาง
ลิเกก็มี
ใช่บางคณะมาจากลิเก
ครับ
ใช่ลิเกก็มี
ยังผู้ใหญ่หลายๆคนว่าเนี่ยเราเนี่ยเป็นตลกอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ครับ
อ๋อ
พวกอะไรที่เป็นของไทยเนี่ยเราได้หมดเลย
โอ้โห
อย่างเช่นอะไรบ้าง
เพลงลำตัดเนี่ย
ครับผม
ลำตัด
เพลงอีเซล
อ่า
เพลงอีแหวว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไร
อีเวลแม่กู
อ๋อ
เพื่อนไม่รู้เพื่อน
ขอโทษด้วย
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่รู้เพื่อนไม่รู้
เพลงช่อยเนี่ย
ผม
ครับ
เดี๋ยวนี้เด็กๆจะรู้จักกันเยอะ
อ่า
ตั้งแต่
เอิงเงยชาเอิงเงย
โอ้สุดยอดสุดยอด
นี่เขาเรียก เพลงฉ่อย
ลุงหม่ำเท่งโหน่งใช่ไหม
ไม่ใช่
เอามาทำไม
เอ้า
อันนั้นมาสามชา
เออ
อ๋อสามชาติ
ของสามน้าไง
ครับผม
ไอ้นายย่วงนพวงนพวยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
นายโยงนโขงนนง
เอ
อย่าจำผิด
อ
ไม่ได้เจอกันนานนะเด็ก
ครับ
ลืมชื่อซะละ
เออ
ขับเสพานี่
อ่า
อ๋อ
ทำไมนี่ขับได้ไหม
ถ้าขับมอเตอร์ไซค์จะถนัดกว่าครับผม
ขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณพอจะขับได้ไหมครับ
ครับผม
ขับเสพาเนี่ยนะ คุณเลือกถูกคนละ
ขับได้นะ
ครับผม
ขอเชิญสักหนึ่งบทได้ไหม
ได้เลยได้เลย เออ
เดี๋ยว อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเสภารำครับผมครับ
อ๋อเสภารำ
ผมรู้ มีคนร้อง
มีคนรำก็ต้องมีคนรำ
ใช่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 
อะ
มีคนร้อง
มีคนร้องมีคนรำ
ก็ต้องมีคนรำ
คุณพอจะช่วยรำให้หน่อยได้ไหม
ได้ดีครับ
เชิญ
มา
อันเดียวใครขาไม้ให้ผมหน่อยดิฮะ
ขาใหม่
นี่พอจะรำได้เลยใช่ไหมฮะ
ใจเย็นๆนะครับผม
สักหนึ่งนิดหนึ่ง เอย ย คลาที่นั้น
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรครับเนี่ย โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ เขาร้องยังไงคุณต้องรำอย่างนั้นเลย
ไม่ใช่
เดี๋ยวดูผมดีกว่า
ดูคนนี้ดีกว่า
ทำไม
ดูเขาเป็นตัวอย่าง
ครับผม
เอย คลาที่นั้น
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไร
นั้นยังไง
คาทีนั้น
โอ้โห
เดี๋ยว อะไรยังไงคายังไงอะไรวะ
คาแล้วกันนะ
ไม่รู้ไม่รู้จัก
คาแล้วกันคาแล้วถ้างง คนอื่นก็คงจะงงเหมือนกัน ผมมีอีกแบบให้ดู คาทีนั้น
อ๋อมีแบบนึงอ่ะจัดไป
เอย คลาที่นั้น
เฮ้ย เดี๋ยว หยุดอะไรอันนี้อะไรเนี่ย
คา
คาไง คา
รถยนต์ ภาษาอังกฤษ
ครับ
ผมตกอังกฤษ
โอ้โหอินเตอร์ซะด้วย
คาทีนั้น
แบบนี้เลย
อย่างนี้เลย
ได้ใช่ไหม
ได้
นี่มา
โอ้โห เอย คลาที่นั้น คุณแพ้ แสน ซาดิส
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
แสนซาดิสไง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มันซาดิสตรงไหนวะ
ก็นี่ไงซาดิส
ไม่เดี๋ยว ไปทำซาดิสเททิวดูดิ
น้องดูพี่ดิ
อ่ะ
เป็นคนรับฝากใหม่
แสนซาดิส
คลาที่นั้นเหรอ คุณแพ้
อ๋อตัวเรา
แสน ซาดิส
เฮ้ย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  โอ้โห
โอ้โห
ยอด อย่างนี้เลยนะ
ซาดิสอย่างนี้เลย
ไม่ธรรมดาได้
ซาดิสจริงๆว่ะ
ดู
ดูครับดูครับ
อ้าว
คลาที่นั้น คุณแพ้ แสน ซาดิส โอ้มีอุปกรณ์ด้วย
โอ้โห
แสนซาดิส แส นซาดิส
โอ้ย
อะไร
เดี๋ยวผมอยากจะถามว่าอันนี้ท่าอะไรครับ
แสนซาดิสครับ
แสนซาดิส
ไอเนี่ยซาดิส
ครับ
แต่ไอเนี่ยสนุกมือเลย
ก็จังหวะมันพาไป
สนุกเชียร์
ตีเพลินตีเพลิน
เดี๋ยวผมดีกว่า
อ่ะคุณได้เหรอ
ไม่ได้ได้
เฮ้ยจริงป่ะ
ได้นะ
โชว์ซะหน่อยโชว์ซะหน่อย
อ่ะ
กล้าที่นา คุณแผนแสน ซาดิส
ว้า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 
เออซาดิสใช่ไหมเนี่ย
ซาดิส
โอ้
พ่อเป็นซิฟิลิส
โอ้ซิฟิลิสด้วย
แม่เป็นง่อยลอย
เราห้อยห่วงเราห้อยห่วง
มีอะไรวะ มีใครสักอย่างหนึ่งเลยแหละ
เอาเป็นใครดีอะ
คุณแม่
คุณแม่
มีเมีย
ครับผม
มีเมีย
มีเมียชื่อพิมพ์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
อะไรเนี่ยอะไร อะไรเนี่ย
พิมพ์ไง
อะไร
พิมพ์
พิมพ์อะไร
อ้าวพิมพ์ดิไงใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผม
มีเมียชื่อพิมพ์ คู่ชีวิต เป็นฤทธิ์สีดวง
โอ้โหเป็นฤทธิ์สีดวงด้วย
มีลูกชาย สุดห่วงชื่อพลอย
ครับ
อะไรนี่อะไรกันเนี่ย
รถถ้าจะเสีย
ไวไง
พระไวพระไว
พระไว
อะไรไวไวอะไรยังไง
งงขอไวให้มันอีกรอบนึง มองทันไหม
นี่อย่าว่าแต่เราเลยท่านคณะกรรมการมองทันไหมครับมองทันไหมครับ
แสดงนะถามแล้ว
มองทันไหม
ทันไหมเนี่ยโอ้
ไม่ทัน
ผมว่าอย่าทักเลยดีกว่า เดี๋ยวจะไม่จบ
เอาขออีกรอบหนึ่ง
ครับ
มีลูกชาย สุดห่วง ชื่อพลอย เป็นไทยก็
เป็นไทยกอซะแล้ว
พ่อของเราเป็นไส้นัดอยู่วัดมงกุฎแม่ของเราเป็นฮ่องกงพุทธอยู่ปาก เก่ง
ปักกิ่ง
ยายของเราตาบอด
โอ้โหยอดจริง
ๆปู่ของเราเป็นกุ้งยิงอยู่สิงห์
โอ้ย พอแล้ว
อะไรคุณ
แค่โรงพยาบาลจะไม่มีรักษาแล้วคุณ
โอ้โหเป็นกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียว
ยังไม่ทันมีหลานเลย
โอ้ยพอแล้วครับพอแล้ว
ไม่ได้ละนี่ไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วไม่ได้แล้ว
อะไรคุณ
เป็นโรคกันหมดแล้วอ่ะ
เอางี้ดีกว่า เล่นหนังสักเรื่องไหม
เล่นหนังแบบ
หนังสักหนึ่งเรื่อง
ขึ้นมาหน่อย
หนัง โอเคกำลังอยากจะดูพอดี
หนังสักหนึ่งเรื่องดีกว่า
โอเคมา
อะไรเก๊กอะ
เป็นหนังเกี่ยวกับยังไงครับ
เอ๊ะตอนนี้ผมหาตัวนักแสดงอยู่
ครับ
เป็นเจ้าพ่อเป็นแบบแนวเจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เป็นแนวเจ้าพ่อ
สองคน
อ๋อเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อสองคน
ครับ
เมื่อกี้รู้สึกเห็นลำสวยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยว
ได้
มาทำไมอ่ะ
อ้าวเจ้าพ่อไงเจ้าพ่อ
ใครบอกให้มึงเป็น
คิดไปเองคิดไปเอง
มีคน
นี้เจ้าพ่อ เดี๋ยวนี้ให้เป็นเจ้าพ่อ
อะไร
นี่เจ้าพ่อเป็นเจ้าพ่อเจ้าพ่ออะไรเนี่ยนี่
เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ดีกว่า
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ดีกว่าดูหน้าจีน
เป็นมั่งเป็นมั่งขอเป็นมั่ง
อะไรได้ให้เขาหน่อย เป็นเจ้าพ่อลาสเวกัส
เป็นเจ้าพ่อลาสเวกัส
ได้ไปแต่งตัวก่อน
ไปแต่งตัว
มีฉากไปแต่งตัว
ได้
ในเจ้าพ่อเนี่ยนะ ฉากเนี่ยนะจะเป็นแบบแนวแบบเจ้าพ่อเนี่ยสู้กัน คมเหงกันคมอะไร
เจ้าพ่อแบบมาปะทะกัน
ใช่เจ้าพ่อมาปะทะกันแบบคุยกันแบบ มีปัญหาทางธุรกิจ
โอ้มีปัญหาทางธุรกิจ
มีปัญหาทางธุรกิจเล็กน้อย มีปัญหาอะไร
ปะทะกัน
ถูกต้องปะทะกันเลย นี่เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อมาแล้ว
โอ้โห เป็นไงเป็นไงเจ้าพ่อแต่ละคนเป็นไงสุดยอดเลยไหม
สุดยอด
ผมว่า หนังเดี๋ยวผมว่าเริ่ม action กันเลยว่ะบทละครเนี่ยจะเป็นบท lip sync lip sync
อ๋อ lip sync ก็คือ
lip sync
ปั๊บตามปาก
ปั๊บตามไหนลองสิ อันนี้เป็นเจ้าพ่อลาสเวกัส หันไปทางคนดู you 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 เดี๋ยวมึง ไม่พูดอ่ะ
ไม่ lip sync อ่ะ
พอดีผมอึนไปนิดนึง
you นี่ดู you you อย่างนี้เลย โอเค you
you
you you really back you get back ตับตับ
ตับตับนี่อะไรฮะ
ตับตับเนี่ยอะไรคะเนี่ย
เจ้าพ่อคือแบบอยากจะทำร้ายอีกฝ่าย
อ๋ออยากพ่นพิษอยากพ่นพิษ
ของคุณก็มีเหมือนกัน
เอามีเหมือนกัน
แม่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ผมภาค
อ๋อตกใจหมดเลย
แม็กแม็กแม็ก
ไล่ทีสงซื่อเกเหล่ากายซื่อเกเหล่ากายไล่ทีสีไล่พี่เอ็งเอ็ง
โอ้โห
อย่างนี้เลย
เป็นแบบนี้เลย
ผมมีให้เจ้าพ่อคนนี้เหมือนกัน
อะไร
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
อาวุธอาวุธ
นี่
โอ้โห
อาวุธ
ยอด
เดี๋ยวแล้วอาวุธเจ้าพ่อผมอ่ะ
โอ้โห เตรียม
มีมาด้วย โอเคงั้นเริ่มหนังกันเลย Action you you back you get back ตับตับ
แม่ แม่ แม่ลายสีสองซื้อเกเหล่าไกลายสีสีลายบีเองเอง
โอ้โห โอ้โห You very bad you get back ตับตับ โอ้ โอ้โหไม่ยอมมาเลยเว้ย
แม่ แม่ แม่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  ซื้อเกเหล่าไกลายสีสีลายบีเองเอง
โอ้ยอะไร โอ้โห
ซื้อเกเหล่าไกลซื้อเกเหล่าไกลลายสีสีลายบีเองเอง
โอ้โห
ลายบีเองเอง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวเลย
เป็นตัว
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นตัวทำไม
อะไรวะเนี่ย
มันกำลังเป็นฉากที่เจ้าพ่อทางนี้ได้เปรียบอยู่
โอ้เท่าเทียมกันดิเท่าเทียมกัน
อ่ะขอเปลี่ยนตัวให้มันหน่อยได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ได้เลยได้เลยได้
อ่ะได้
เป็นตัวเลยเป็นตัวเลยแรกสุดเลยแรกสุดเลยเร็ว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 เลย
เป็นตัวเลย เออแลกอาวุธด้วย
อะไรรู้ด้วยเออ
เอาไป เออ ไม่มานี่
เอาเลยมาเลยมาเลย action เลย action เลย
แม่ แม่
ถูกแล้วของมันคุณอะไรคุณเนี่ย คุณพากก่อนคุณพากก่อน
ผมภาคคนนี้
อ่ะ
You เลย back you get back ตับตับไปแล้วครับ โอ้
แม่ แม่ ลายสีสองซื้อเกเหล่าไก่ลายสีสีลายบีเองเอง
โอ้ไม่เจ้าเดี๋ยวน้ำบ้านป้ามึงเท
เทมันก็ไหลออกมาเลย
ไอ้ จะว่า
ตามคุณละตามคุณละ
you เลย back you get back ตับตับ
แม่ แม่ ซื้อเกเหล่าไก่ ลายสีสีลายบีเองเอง
โอ้สุดยอดจริงเลยเนี่ยดูคนทำ
เดี๋ยว โอ้มีก๊อกสอง
เดี๋ยว
คุณ
หยุดเลยหยุดเลย
เจ้าพ่อมานี่มานี่มานี่
หยุดเลย ผู้กำกับโดนซะละ
เจ้าพ่อจะทำร้ายผู้กำกับทำไมครับ
ไม่ได้ละ อย่างนี้ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไม่ได้
อะไรอะ
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
อะไรอะไร
ไม่ได้อาบน้ำแล้วมึงอะเปียกแล้วจะแปรงฟันเนี่ย
แปรงฟันด้วยเนี่ย
แป้ง
พอละพอละพอ
ไม่พอแล้วพอเลิก
วันนี้พวกเราก็ขอฝากนิดนึงเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะครับเขาบอกว่าศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ
ครับผม
กองขยะดูดีๆก็มีศิลป์
สุดยอด
อย่ามองแค่ศิลปะเป็นเพียงแค่เศษดิน อีกไม่นานจะไม่มีศิลปะบนแผ่นดินให้ท่านชมครับจากวันนี้พวกเราทีมงานทีมจากโรงเรียนผดุงปัญญาเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีนะครับสวัสดีครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับผม
เกี่ยวอะไรเนี่ย